ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแจ้งข่าวสั้นนะครับ ในส่วนของ Samsung Galaxy Tab S8 Ultra นะครับ ตัวนี้ก็แจ้งมานะครับว่าจะออกในช่วงต้นปีหน้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวมาฟังสเปคกันครับ ครับในหลาย ๆ ช่องนะครับ แจ้งมานะครับ หน้าจออยู่ที่ 14.6 นิ้วนะครับ refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นะครับ จอใหญ่สะใจจริง ๆ นะครับ แต่รุ่นธรรมดานะครับอยู่ที่ 12.4 นิ้วนะครับครับในส่วนของหน้าจอนะครับเป็นแบบ OLED นะครับ 10 บิตนะครับพันล้านสีน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ชิปเซ็ตที่ให้มานะครับเป็น Snapdragon 898 นะครับก็แรงกว่าตัวเก่านะครับ 888 ทีเดียวเลยนะครับแรมที่ให้มานะครับจะมี 2 รุ่นก็คือ8 จิกกับ 12 จิกนะครับรอมก็เช่นเดียวกันนะครับ 128 จิกกับ 256 จิกนะครับลำโพงให้มาเหมือนเดิมครับ 4 ตัวเป็นแบบ Dolby Atmos นะครับแบตเตอรี่นะครับให้มาอยู่ที่ 11,500 มิลลิแอมป์นะครับชาร์จไวอยู่ที่ 45 วัตต์ตัวนี้ชาร์จเร็วก็ดีนะครับ ถ้าหน้าจอใหญ่ขนาดนี้ต้องชาร์จเร็วๆนะครับ ถึงจะใช้งานได้รวดเร็วนานๆนะครับ ครับในส่วนของกล้องนะครับเขาบอกว่ากล้องหน้านะครับจะมี 2 ตัวนะครับ ก็คือ 8 ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ 5 ล้านพิกเซลนะครับ แต่กล้องหลังยังไม่แจ้งมานะครับว่ามีในส่วนของสเปคเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะเพิ่มมากกว่าตัวเก่า 8 ล้านพิกเซลนะครับ ครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ปรับเพิ่มสเปคนะครับ ทั้งในส่วนของหน้าจอนะครับ แล้วก็ชิปเซ็ตนะครับที่แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ลองดูนะครับเผื่อเป็นอะไรที่ได้มาแล้วน่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ชอบจอใหญ่ๆนะครับ แต่ผมว่ามันใหญ่เกินไปนะครับ 14.6 นิ้วนี่ใหญ่กว่า iPad Pro ทีเดียวเลยนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีข่าวใหม่ๆจะรีบอัปเดตนะครับ ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ